ความสุขต่างๆที่หามาได้นี้ ก็ไม่แน่นอนว่าจะ อยู่กับ ใจไปได้นานมากน้อยเพียงไร ความสุขบางอย่างได้มาปั๊บ แล้วเดี๋ยวก็หมดไป ความสุขบางอย่างได้มาก็อยู่ไปยาวหน่อย เช่นความสุขที่เราได้จาก รูปเสียงกลิ่นรสต่างๆจะเป็นความสุขที่ได้มาแล้วก็หมดไป อย่างรวดเร็ว เราไปเที่ยวกัน เราก็ได้ความสุขจากการไปเที่ยว พอเรากลับบ้าน ความสุขที่ได้จากการไปเที่ยวก็หายไปหมด ถ้าเราอยากจะได้ความสุขแบบนี้อีก เราก็ต้องออกไปเที่ยวอีก ความสุขบางอย่างก็อยู่กับเรานานหน่อย เช่น สิ่งที่เป็นวัตถุหรือเป็นคนเป็น ก็จะอยู่กับนานหน่อย ได้มาแล้วก็จะอยู่กับเรานานหน่อย เช่นได้สมบัติเข้าของเงินทอง ได้แฟนได้ลูกได้สามีได้ภรรยา อันนี้พอได้มาแล้วก็จะอยู่กับเรานานหน่อย แต่ไม่ช้าก็เร็ว ก็จะต้องมีการพลัดพรากจากกันไปต่อไป เช่นเดียวกัน ความสุขต่างๆที่ใจกำลังหาอยู่นี้ เป็นเหมือนความสุขที่เป็นเหยื่อที่ติดอยู่ปลายเบ็ด พอไป ติดกับการหาความสุขแบบนี้ ก็ต้องเจอกับความทุกข์ เพราะว่าเป็นความสุขที่ชั่วคราวนั่นเอง เป็นความสุขที่จะต้อง มีวันสิ้นสุดลง